สวัสดีค่ะ SP พรพร Family คลิปวิดีโอนี้มา ทำใบเหลียงเตรียมไว้ทำอาหารนะคะ มาดูว่า ขั้นตอนการ ทำใบเหลียงที่จะเอาไป ทำอาหารเราขั้นตอนเราจะทำยังไงกัน เดี๋ยวมีวิธีการมาให้รับชมค่ะ ใบเหลียง1 กรัมก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ มัดเขาก็จะ มัดยางมาเป็นกำแบบนี้ เวลาเราไปซื้อ ก็แกะยางออกแล้วก็ดูนะคะ นี่คือใบเหลียง นี่ ได้มาแบบนี้เราก็ มา เอาก้านเขาออกค่ะ เราเอาแต่ใบนะคะ นี่ค่ะ ถ้าอ่อนๆอย่างนี้ก็คือเด็ดได้เลย เอาแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ ถ้าเขาเป็นใบแบบนี้ ก็เอาก้านตรงกลางออกค่ะ ก็คือเด็ดแบบนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้เราไม่เอา ยอดอ่อนๆนี้เอาได้เลย นี่ค่ะ เวลาซื้อก็พยายามเลือกกำที่ เขาเอามาขายที่มีใบอ่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าอ่อนๆอย่างนี้ก็คือเด็ดนี้เลย ถ้าเป็นใบนี่เราก็ สัมผัสดูถ้าเกิดเขายังไม่แข็ง เราก็เนี่ยค่ะ เอา ดึงก้านออก ตอนนี้ค่ะ นี่คือยอดอ่อนๆที่แสนอร่อยเลยแบบนี้ เราได้มาแบบนี้ นี่ก้านเขาก็ยัง ไม่เหนียว เราก็สามารถเด็ดแบบนี้ได้เลยค่ะ เอาเฉพาะใบ ก็เสร็จเรียบร้อยกับใบเหลียง 1 กรัม ก็ได้ประมาณนี้ อันนี้คือพร้อมที่จะ เอาไปทำอาหารได้แล้วค่ะ ก็จบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะคะ กับใบเหลียงและวิธีการ เด็ดใบเหลียงเพื่อไว้ทำอาหาร ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ